ลุงพลกกอกชมพู่เหรอ ข่าวมันกูยังไม่อ่านเลย กูเกลียดชิบหายเลยกูว่าคนไทย ทั้งอีจินตหราหน้าโง่
ประเด็นที่คุณลีน่าจังออกมาพูดถึงพี่จินว่าการที่เอาลุงพลมาขอโทษนะคะ อาจจะเป็นคำหยาบนิดนึงว่าแบบ <laughs> ว่าพี่จินหน้าโง่อะไรเงี้ยพี่จินรู้สึกยังไงคะ
แม่อยากเป็นเมียน้อยลุงพลลุงพลกกอกชมพู่เหรอ ข่าวมันกูยังไม่อ่านเลย พอกูเลื่อนเห็นข่าวมันกูสะบัดไปเลยกูเกลียดชิบหายเลย กูเกลียดชิบหายเลยกูว่าคนไทย ทั้งอีจินตหราหน้าโง่กับไอ้พวกคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างๆแม่งบ้าบอคอแตก
เพลงเต่างอยที่ฟีดกับลุงพลมาแรงมาก ตอนนี้3 ล้านเข้าสู่3 ล้านวิวเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ รู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจแทนลุงพลด้วยค่ะ เพราะว่าก็ถือว่ายกความดีความงามให้ลุงพลได้แล้วกันเนาะเพราะว่าลุง แกมาช่วย เติมสีสันนะคะ
พอปล่อยเพลงไปก็มีกระแสชื่นชมว่าลุงพลเสียงดี เสียงเข้ากับพี่จินเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีดราม่าเรื่องว่า ทำไมพี่จินเกาะกระแสลุงพลเอาลุงพลมาร้องเพลงอันนี้คือพี่จินมองยังไงคะเราเกาะกระแสจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
ยังไงคะพี่จิน
มันก็คือแบบว่า มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่หนูมองเห็นลุงดังแล้วทีนี้เราก็อยากได้ลุงมาร่วมสร้างสีสันกับงานที่เราจะไปบวงสรวงบอกว่าถ้าลุงมาที่งานบวงสรวงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นทางทีมงานพูดว่าถ้าลุงมางานบวงสรวงเนี่ย มันก็เป็นที่ฮือฮาเพิ่มขึ้นจากที่เราเคยไปบ่อยเป็น
ค่ะ
หลายปีแล้วใช่ไหมคะไปเราก็แฟนเพลงที่นั่นก็ชินเราแล้วอะไรเงี้ยก็เห็นเราเยอะมาก แต่ทีนี้ลุงอ่ะ ทุกครั้งที่ลุงไปลุงไม่ได้ไปในฐานะศิลปินที่ผ่านมาเป็นในฐานะไปเที่ยวแล้วไปทำบุญเผอิญพอลุงมีชื่อเสียงก็ลองเอาลุงมาร่วมในงานนี้ดูน่าจะเป็นที่ รักแล้วก็ชื่นชมของลูกหลานของท่านอะไรเงี้ยเราก็มองไปมันเราก็เลยมันน่าจะเป็นแรงช่วยกันขึ้น
พี่จินขออนุญาตถามอีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่จิน ประเด็นที่คุณลีน่าจังออกมาพูดถึงพี่จินว่าการที่เอาลุงพลมาขอโทษนะคะ อาจจะเป็นคำหยาบนิดนึงว่าแบบ <laughs> ว่าพี่จินหน้าโง่อะไรเงี้ยพี่จินรู้สึกยังไงคะ
คือ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะก็ ไม่ค่อยไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนาะก็เพิ่งรู้ข่าวนี่แหละ
พี่จินทราบแล้วใช่ไหมคะ
ทราบยังเลยค่ะเพิ่งจะทราบตอนนี้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ได้รู้สึกแบบ
คือเรา ก็ไม่ได้มองถึงว่า เรื่องอะไรไปเยอะกว่านั้นเนาะเรื่องแค่ว่า ลุงอ่ะ
ยังไม่ทราบ
แกก็อยากทำบุญร่วมกันกับเราด้วยเราก็เห็นว่าลุงอยู่ในเขตนั้นลุงก็แบบเปิดช่องไหนช่องไหนก็เห็นก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบเราน่าจะให้ลุงมาร่วมงานอะไรอยู่ในตรงนั้น
อืม อืม อืม
ไม่ได้ถึงแต่ว่าจะต้องทำธุรกิจแบบ เป็นเรื่องเป็นราวค่ะแต่มันเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญเนาะอย่างยอดวิวยอดอะไร
อืมอืม คือเรามีเจตนาดีแหละในสิ่งที่พี่จินทำมาทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ส่วนตัวพี่จินรู้จักคุณลีน่าจังไหมคะ
ชื่อแกดังมากเลยแต่หนูยังไม่เคยเห็นตัวจริง
อ๋อไม่ได้รู้สึก
แกเลยแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกค่ะที่หนูเห็นแกบอกว่าไลฟ์อะไรเนี่ยหนูตามแกตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้เคยเห็นตัวจริงของท่านเลย
อ๋อแสดงว่าก็มีโอกาสได้ดูแกไลฟ์สดของแกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ แกดังค่ะเพราะว่าช่างแต่งหน้าก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเนี่ยนะวันนี้พี่ลีน่าเขาดังเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่จินจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลใช่ไหมคะเพราะเล่นไม่เป็นแต่มีพี่เลี้ยงทำให้
อืม อืม
ทีนี้เขาก็จะมาบอกว่า วันนี้มีข่าวอันนั้นอันนี้นะอะไรเงี้ยพี่จินก็จะจำจากคนใกล้ตัวแล้วทีนี้อย่าง
อืม
คุณพี่ลีน่าจังแกก็ดังที่สุดใช่ไหมคะหนูก็รู้ชื่อแต่ยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้
อืม อ๋อ
รู้ตัว
อาจจะเมื่อวานที่แกโพสต์พาดพิงแบบกล่าวถึงพี่จินบ้างอันนี้พี่จินยังไม่ได้เห็นข่าวใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะยังไม่รู้เลย
อืมอืม อืมแต่กะ
ค่ะ แต่รู้ชื่อแกแต่ดังมาก
อืมพี่จินไม่โกรธใช่ไหมคะที่เขาแบบอาจจะกล่าวถึงค่อนข้างรุนแรงคุณเป็นคำที่ค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่โกรธหรอกค่ะเพราะว่า มัน รู้ที่จริงมองนะก็อยู่ในวงการก็เจออะไรมาเยอะแล้วก็เราก็จะมองถึงว่า เราเนี่ยเป็นคนของคนของสาธารณะหรือเป็นอะไรทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกหรือพูดได้ทั้งหมด เมื่อเราอยากจะมาเป็นแบบนี้มาเป็นนักร้องมาเป็นคนอยู่แบบเนี้ย มันก็จะมี เราเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าอะไรจะมาหาอย่างเงี้ยทั้งดีทั้งไม่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจค่ะต้องเข้าใจของ แฟนๆด้วย
อืม
คน ต่างคนเราเข้าใจเขาค่ะก็เลยไม่ได้คิดอะไร
อืม ก็เรียกว่าเต่างอยจากที่ดังอยู่แล้วตอนนี้ก็กลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งเนาะก็อีก
งงอะ งงก็ถึงว่าไงว่าก็ต้องกล่าวว่าคุณลุงพลเนาะถึงยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ถือว่ามาช่วยให้ หรือว่าท่านพญาเต่าอาจจะดลบันดาลให้ พี่จินกับลุงพลเนี่ย เป็นลูกเป็นหลานท่านไหมในเขตนั้นท่านก็เลยดึงลุงพลออกมาช่วย ให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยนี่คือความเชื่อส่วนตัวนะคะ
อืม อืมโอเคใช่ค่ะพี่จินอยากให้พี่จินฝากถึง บางคนที่อาจจะมีดราม่ากับประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นที่อาจจะแบบอาจจะพูดถึงพี่จินในแง่ที่ไม่ดีที่ไปเอาลุงพลมาอย่างนั้นอย่างนี้พี่จินอยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้ไหมคะ
ก็อยากจะ บอกว่ายังไงดี <laughs> อย่างที่พี่จินบอกเนาะ ทุกคนก็เป็นสิทธิเสรีเนาะ สิทธิ์ของคนคิดอะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่เกิดขึ้นมาก็มีสิทธิ์ที่จะคิด ในมีเหตุผลของตัวเองได้ทั้งหมดทั้งมวล
อืม
เนาะ แล้วก็เมื่อเราให้เรารู้ก็แล้วกันว่าเราอยากอยู่จุดนี้ไหม
อืม
ถ้าเราไม่อยากรับสิ่งใดเลยว่าสิ่งทุกสิ่งนั้นคือสิ่งที่ไม่ดีเราก็จงไม่ต้องมาทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยพี่จินก็เลยคิดว่าเมื่อเราจะทำสิ่งนี้
อืม
คนที่จะมองมา ก็ย่อมที่จะมีสิทธิ์ที่จะมองได้เยอะแยะมากมาย
อืม
เนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ ว่ากันก็
อืม
เข้าใจค่ะ